กลับมาพบกับเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์และในเทปนี้ครับเนื้อตัวก่อนเกมในศึก ONE Friday Fight หรือ ONE ลุมพินีครั้งที่ 131 ประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนี้ถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship ตั้งแต่เวลา 19:30 น.เป็นต้นไปผู้นำในรายการครับเป็นการชกในรูปแบบ muaythai รุ่นฟลายเวทไม่เกิน 135 ปอนด์นะครับคู่ rematch นะครับสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งครับมา 132 ปอนด์ ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับเดโช ปอบริรักษ์ครับมา 132 ปอนด์เท่ากันนะครับ สุริยันเล็กครับไฟล่าสุดนี่เจอกับเดโชมาปรากฏว่าสุริยันเล็กเป็นฝ่ายแซงเอาชนะคะแนนเดโชไปได้สำเร็จครับสุริยันเล็กปัจจุบันอายุ 29 ปีสูง 160 เซนติเมตรในขณะที่เดโชครับอายุ 22 ปีสูง 175 เซนติเมตรครับส่วนสูงนี่เดโชได้เปรียบครับ 15 เซนติเมตรอายุก็อ่อนกว่าทางด้านของสุริยันเล็กครับ 7 ปีเลยทีเดียวรูปร่างช่วงชกก็อย่างที่เห็นครับเดโชได้เปรียบชัดเจน ผลที่แล้วแหมหลายๆคนก็เรียกว่าคาใจเลยนะครับทั้งคู่นี้ชกกันมาปรากฏว่า 2 ยกแรกเนี่ยเดโชครับได้เปรียบนะนำไปก่อนนะไปยกสุดท้ายครับสุริยันเล็กมาแซงด้วยการต่อยทางด้านของเดโชหล่น 2 นับครับแม้ว่าเดโชครับจะต่อยได้นับคืน 1 นับแต่สรุปรวมคะแนนแล้วกรรมการครับก็ชูมือไปทางสุริยันเลยครับให้สุริยันเล็กเป็นฝ่ายชนะคะแนนกลายเป็นไฟที่มาไฟคาใจในไฟนี้นะครับ คือด้วยความที่ทั้งคู่ครับชกมาแล้วครั้งหนึ่งเราก็เห็นเนี่ยฮะเห็นหน้าค่าตาเห็นฟอร์มกันมาแล้วว่าเป็นยังไงเอาจริงแล้วเดโชครับไปพลาดในยกท้ายๆครับไปพลาดโดนนับ2นับครับถ้าเรียกว่าคุมเกมได้อยู่นะครับไปไม่พลาดไปโดนหมัดซัมบากงหล่น2นับไม่ว่าจะได้คืนมานับหนึ่งนะครับแบบผลที่แล้วดูแล้วนะฝีมือรูปร่างช่วงชกยังไงครับเดโชก็ดูจะดีกว่าทางด้านของสุริยันเล็กครับฉะนั้นครับวันนี้ครับชี้ไปทางเดโชน่าจะดีกว่าสุริยันเล็กครับน่าจะเป็นฝ่ายล้างแค้นไปได้ครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดรุ่นแบนตัมเวทไม่เกิน 145 ปอนด์พันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีครับมา 139.8 ในขณะที่กฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับมา 139.2 ปอนด์พันลิตรครับอายุ 28 ปีสูง 168 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการแพ้น็อกให้กับแอนตาคาเซมในยกที่ 2 ในขณะที่กฤษณะนะครับปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะคะแนนคมอาวุธเอฟเอก รูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่ากฤษณะครับความหนาดูใกล้เคียงนะแต่ดูโดยรวมแล้วกฤษณะดูได้เปรียบในเรื่องของสรีระรูปร่างครับพันลิตเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับคมเฉียบขาดนะครับแต่เป็นนักมวยที่ภาคมวยอาจจะไม่ค่อยดีนะครับโดนหนักๆแรงๆก็มีโอกาสไปได้ กฤษณะครับเป็นประเภทแบบแข็งแรงครับบู๊ถึกทนถึงไหนถึงกัน speed จังหวะอาจจะช้ากว่าครับแต่อาศัยว่าถึกทนแข็งแรงถ้าได้ถึงเนื้อถึงตัวแล้วนี่รับประกันว่าแม่หวานเจี๊ยบเลยทีเดียวคู่นี้ครับผมยังชอบไปที่กฤษณะครับแม่ไม่เป็นมวยที่ไม่แพ้หมัดนะโดนหมัดโดนอะไรนี่เอาอยู่อะทนได้อะอย่าให้ได้ทำนะอย่าให้ได้จับนะรับประกันว่าพันลิตรนี่เหนื่อยแน่นอนคู่นี้ผมชี้ไปที่ความใหญ่ของกฤษณะความแกร่งของกฤษณะน่าจะดีกว่าทางด้านของพันลิตรนะครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดรุ่นแบนตัมเวทไม่เกิน 145 ปอนด์ครับบัวเขียวปอเปาอินมา 138 ปอนด์ ในขณะที่แมมมอสสอสาชีพครับมา 137.6 ปอนด์บัวเขียวปอเปาอินครับปัจจุบันอายุ 24 ปีสูง 177 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการแพ้คะแนนให้กับเด็ดดวงเล็กที่เด็ด 99 แมมมอสสอสละชีพครับอายุ 19 ปีปัจจุบันนะครับสูง 173 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการชนะคะแนนเอมุยนักชกจากเมียนมามาได้นะครับ รูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่าแหมความสูงครับอยู่ที่บัวเขียวครับได้เปรียบเรื่องสรีระนะครับคู่นี้บัวเขียวอาจจะได้เก๋าอาจจะได้กระดูกนะครับอาวุธครบเครื่องวงในนี่แทงเจ็บนะครับแต่แมมมอสครับหลังๆนี่เรียกว่าฟอร์มมาดีเหลือเกินครับฟอร์มเริ่มดีวันดีคืนนะครับ ยังดูว่าแม่ความเก๋านี่ยังไงก็ตามแต่ครับความเก๋าในไฟนี้ครับน่าจะมีผลครับปะทะเสียดสีไปแล้วแมมมอสครับไม่น่าจะสู้ความเก๋าของบัวเขียวปอเปาอินไปได้วันนี้ชี้ไปทางบัวเขียวครับน่าจะดีกว่าแมมมอสสอสละชีพครับ คู่ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดรุ่นฟลายเวทไม่เกิน 135 ปอนด์นะครับเพชรเมืองเหนือ ตองขาวเชียงใหม่มา 134 ปอนด์คู่ต่อสู้จากโมร็อกโกครับโมเมดตาฟิกมา 134 ปอนด์ เพชรเมืองเหนือปัจจุบันอายุ 17 ปีนะครับสูง 174 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับในรูปแบบมวย 5 ยกนะครับไม่เคยชกในรายการวันมาก่อนส่วนโมฮัมหมัดตอฟิกนะครับอายุ 20 ปีครับสูง 184 เซนติเมตรไฟล่าสุดคือการแพ้น็อกให้กับวุฒิไก่วอจักรวุฒิเพียงแค่ยกแรกรูปร่างช่วงชกแม่แต่ดูจากตัวเลขนะนึกว่าจะห่างกันเยอะนะครับแม่ไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับแต่ยังไงก็ตามครับโมฮัมหมัดดาวฟิกครับได้เปรียบส่วนสูงรูปร่างครับยาวกว่า แม้ว่าจะเป็นนักชกประเภทแบบแม่สูงสูงยาวๆนะงองงแงงๆนะดูไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะแต่เอาจริงๆแล้วสร้างปัญหากับคู่ต่อสู้มากเหลือเกินนะครับไฟที่เจ้าตัวเจอกับวุฒิไกรต้องบอกว่าวุฒิไกรนี่มันเก๋ากว่าเยอะนะมันก็เลยแพ้กับวุฒิไกรแต่วันนี้ครับเจอกับเพชรเมืองเหนือไอ้หนุ่มวัย 17 ปีครับผมยังชอบไปที่ทาฟิกครับได้เปรียบความใหญ่ครับเอาจริงๆแล้วความใหญ่เนี่ยจะสร้างปัญหาให้กับเพชรเมืองเหนืออย่างแน่นอนชี้ไปทางโมฮัมหมัดตาฟิกครับ คู่ต่อมาครับ muaythai หญิงในรุ่นอะตอมเวทครับพิกัดไม่เกิน 115 ปอนด์ กาเบเล่โมรามจากบราซิลครับมา 114.2 ปอนด์คู่ต่อสู้ชาวไทยครับน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยมา 114.4 ปอนด์กาเบเล่โมลามปัจจุบันอายุ 24 ปี สูง 165 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนลูเอลิส มานูเอล ในขณะที่น้องฟ้าใสนะครับปัจจุบันอายุ 29 ปี สูง 156 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้คะแนนให้กับฟรานซิสกาเวล่าลงมานะครับ รูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่าแม่สาวบราซิลครับกาเบเล่โมลามครับดูจะสูงยาวกว่าทางด้านน้องฟ้าใสอย่างเห็นได้ชัดแต่ผมก็ยังชอบน้องฟ้าใสนะคู่นี้ speed ความไวจังหวะการออกอาวุธโดยเฉพาะศอกนี่น้องฟ้าใสทำได้ดีนะครับกาเบเล่นี่อาจจะได้ใหญ่ได้ยาวได้แบบแหมได้รูปร่างนะเบียดเดินชนบทถ้าน้องฟ้าใสหมดก็อาจจะเสร็จโมลามได้แต่ผมเชื่อวันนี้ไม่น่าจะหมดนะครับน่าจะอาศัยจังหวะฝีมือความคล่องว่องไวและที่เด็ดของแกครับอยู่ที่ศอกครับให้เป็นประโยชน์ไฟนี้ครับน้องฟ้าใสครับน่าจะพลิกเอาชนะสาวบราซิลได้ชี้ไปทางน้องฟ้าใสท็อป PK แสนชัยครับ โอ้ต่อมาครับ muaythai ในพิกัดรุ่นอะตอมเวทไม่เกิน 115 ปอนด์อิคคิวซัง สอสละชีพมา 114.4 ปอนด์ครับ คู่ต่อสู้นะครับดาวแดงเอนนี่ muaythai มา 114.2 ปอนด์ อิคคิวซังปัจจุบันอายุ 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนกำปั้นทองชอ5พยัคฆ์ ส่วนดาวแดงครับ 19 ปีเท่ากันนะครับสูง 167 เซนติเมตรไฟล่าสุดชกในรูปแบบมวย 5 ยกครับชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพตัวของดาวแดงครับไม่เคยชกในรูปแบบวันลุมพินีมาก่อนนะครับ รูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบอยู่ที่อิคคิวซังนะครับชกอยู่ที่นี่มามากกว่านะครับยังชอบไปที่อิคคิวซังนะครับดาวแดงนี่เพิ่งมาชกครับเจอนวม4ออนไปไม่รู้ว่าโดนเต็มๆโดนหนักๆนี่จะออกทรงไหนชี้ไปทางอิคคิวซังครับน่าจะดีกว่าดาวแดงเอนนี่ muaythai ครับ คู่ต่อมาครับคู่เอกภาคอินเตอร์ครับ muaythai ในรุ่นฟลายเวทไม่เกิน 135 ปอนด์รุสตัมยูนูซอฟจากรัสเซียครับมา 134.8 คู่ต่อสู้ชาวไทยครับเพชรสุขุมวิทต้อมทุ่งใหญ่มา 134.8 ช่างนี่เรียกว่าเท่ากันเลยทีเดียว รุสตัมปัจจุบันอายุ 18 ปีสูง 173 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนดอนคิงโยธาลักษ์ muaythai ครับ เพชรสุขุมวิทครับอายุ 27 ปีนะครับล่าสุดนะครับสูง 170 เซนติเมตรไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับอัสลามจอห์นออติคอฟในยกที่ 3 รูปร่างช่วงชกก็ต้องบอกนะครับว่ารุสตัมดูจะได้เปรียบเล็กน้อยรุสตัมนี่ยิ่งชกยิ่งดีนะครับโชว์ผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องครับอาวุธครบเครื่องไวรวดเร็วในขณะที่เพชรสุขุมวิทครับถึงไหนถึงการบู๊สู้ดุดันก็จริงนะครับแต่แม่เหมือนกับว่าจะเจอฝรั่งทีไรนี่เหมือนจะไม่ถูกโฉลกไฟนี้เจอกับมวยคล่องๆไวๆอย่างรุสตัมนะครับดูท่าทางแล้วน่าจะเหนื่อยครับชี้ไปทางรุสตัมยูนูซอฟจากรัสเซียครับน่าจะดีกว่าเพชรสุขุมวิทต้อมทุ่งใหญ่ ต่อกันด้วยคู่นี้ครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทไม่เกิน 145 ปอนด์จูช่วยจากจีนครับมา 143.4 คู่ต่อสู้ชาวฝรั่งเศสครับอาร์เธอร์ครอปมา 144.2 ปอนด์ จูช่วยนี่ไม่เคยชกในรายการ ONE มาก่อนนะครับปัจจุบันอายุ 30 ปีสูง 171 เซนติเมตรไฟล่าสุดครับชกที่เมืองจีนนะครับแพ้กับมวยดีครับแพ้กับฮิโรทากะอาซาฮิสะนะครับไม่เคยชกในรายการ ONE มาก่อนแต่ตามประวัติตามข้อมูลนะครับชนะมวยมีระดับอย่างยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็กยิมนะครับชนะคะแนนทางด้านของปิ่นเพชรบัญชาเมฆเรียกว่าผ่านมวยดีๆมาพอสมควรนะครับสำหรับจูช่วยในขณะที่อาร์เธอร์ครับปัจจุบันอายุ 28 ปีสูง 174 เซนติเมตรไฟล่าสุดครับชกในรายการ ONE เนี่ยนะครับแพ้คะแนนให้กับเรียวตะนากาโนะข้อมูลเดิมๆของจูช่วยครับถือเป็นมวยมีระดับมวยมีชั้นมีเชิงนะครับแล้วก็ชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งมาตลอดนะครับคู่นี้มาผมว่าจูช่วยน่าจะดีกว่านะคมคล่องหลากหลาย ส่วนอาร์เธอร์คอปครับแหมเพิ่งมามีชื่อเพิ่งมาชกในรายการ ONE น่ะ แล้วก็แพ้กับเรียวตะไปดูแล้วไม่เท่าไหร่ครับไม่น่าจะต้านทานจูช่วยได้เพราะจูช่วยนี่ระดับชนะยอดขุนพลมาแล้วนะชนะปิ่นเพชรมาแล้วนะถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับมวยจีนรายนี้ครับชี้ไปที่มวยจีนครับจูช่วย คู่ต่อมาครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกิน 145 ปอนด์กาเบรียลปาเรล่านะครับจากเวเนซุเอลามา 145 ปอนด์พอดีพิกัดครับในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นนะครับทากุมา 144.6 ปอนด์ กาเบรียลปาเรล่านะครับปัจจุบันอายุ 26 ปีสูง 176 เซนติเมตรไฟล่าสุดนะครับชกที่ภาคใต้ชกที่ป่าตองนะครับเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ในยกที่ 2 นะครับไม่เคยชกในรายการ ONE มาก่อนครับส่วนทากุนะครับอายุ 25 ปีสูง 175 เซนติเมตรไฟล่าสุดชกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแพ้แตกมานะครับแพ้แตกมาที่ประเทศญี่ปุ่นทั้งคู่ไม่เคยชกในรายการ ONE มาก่อนครับแต่คู่นี้ผมยังชอบไปที่ทากุครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับความไวความคล่องการออกอาวุธดูจะต่อเนื่องมากกว่าทางด้านของกาเบรียลปาเรล่านะครับซึ่งพื้นเดิมของแกเนี่ยมาจาก muaythai นะครับมาเจอไวๆอย่างทากุซึ่งชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งดูแล้วแหมไล่ยากเหมือนกันครับชี้ไปทางทากุจากญี่ปุ่นครับน่าจะดีกว่ากาเบรียลปาเรล่า คู่ต่อมาครับ MMA ในรุ่นเฟเธอร์เวทพิกัดไม่เกิน 155 ปอนด์อเล็กซานเดอร์ขาดนักชกลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสมาพอดีพิกัดครับ 155 ปอนด์ในขณะที่คู่ต่อสู้ชาวญี่ปุ่นครับเซยามาซึดะครับมา 154.4 ปอนด์อเล็กซานเดอร์คานปัจจุบันอายุ 32 ปีสูง 175 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะ submission คู่ต่อสู้ในยกที่ 2 ในขณะที่นักสู้จากญี่ปุ่นครับเซยะนะครับปัจจุบันอายุ 30 ปีสูง 173 เซนติเมตรไฟล่าสุดนะครับเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ในยกที่ 2 รูปร่างถือว่าทางด้านของอเล็กซานเดอร์คานดูจะได้เปรียบเล็กน้อยนะครับความหนักความหน่วงครับผมชอบไปที่อเล็กซานเดอร์คานนะครับถ้าไม่โดนทางด้านของเซยะลากลงพื้นนะครับดูว่าลูกหนักลูกแรงครับทีต่อทีดอกต่อดอกอเล็กซานเดอร์คานดีกว่าครับชี้ไปที่นักชกไทยลูกครึ่งฝรั่งเศสอเล็กซานเดอร์คานน่าจะดีกว่าเซยะครับ คู่ต่อมาครับ muaythai หญิงในรุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกิน 115 ปอนด์จีเซงฟิปิโลจากฮ่องกงครับมา 114.4 ปอนด์ คู่ต่อสู้ชาวฝรั่งเศสครับเมดิสันคัสมา 113.6 ปอนด์ จีเซงนะครับปัจจุบันอายุ 22 ปีสูง 159 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะคะแนนฟูยุกะ ส่วนสาวฝรั่งเศสครับเมดิสันนะครับอายุ 18 ปีสูง 156 เซนติเมตรนะครับยังชอบไปที่มวยที่เราเห็นฟอร์มกันอยู่นะครับจีเซงฟิปิโลครับน่าจะดีกว่าทางด้านของนักมวยชาวฝรั่งเศสครับพยายามหาฟอร์มแล้วยังไม่เจอนะครับ ก็เรียกได้ว่าสาวฮ่องกงครับประสบการณ์กระดูกในรูปแบบของ ONE ลุมพินีดีกว่าทางด้านของเมดิสันจากฝรั่งเศสครับ และคู่แรกในรายการครับ MMA ในรุ่นฟลายเวทพิกัดไม่เกิน 135 ปอนด์ชาซาดาอัตตาเอฟครับมา 135 ปอนด์จากเติร์กเมนิสถานคู่ต่อสู้จากอาเซอร์ไบจานครับเมลาดมัมเมดซาดามา 134.4 ปอนด์ชาซาดานะครับปัจจุบันอายุ 27 ปีสูง 177 เซนติเมตรไฟล่าสุดเอาชนะอาร์มบาคู่ต่อสู้ในยกที่ 2 ครับที่บ้านเกิดนะครับส่วนเมลาบนะครับจากอาเซอร์ไบจานสูง 176 เซนติเมตรไฟล่าสุดชนะน็อกคู่ต่อสู้เพียงแค่ยกแรกที่บ้านเกิดนะครับคู่นี้นี่รูปร่างครับชาซาด้าดูจะได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดครับดูจากฟอร์มหลังทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าเป็นมวยฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่แต่ผมยังชอบไปที่ชาซาด้านะครับรูปร่างได้เปรียบนะครับและดูเหมือนว่าพื้นฐานนะครับหรือว่ารูปแบบการต่อสู้แบบลงพื้นเกาเกมชาซาด้าน่าจะเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าครับเมลาบได้หนักได้ดุดันนะครับต่อยโดนก็เป้งเฮงไปต่อยไม่โดนครับน่าจะเสร็จทางด้านของชาซาด้าอัตตาเอฟจากเติร์กเมนิสถานครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของเนื้อตัวก่อนชกวิเคราะห์ก่อนเกมครับโดยผมครับใหญ่ลำนารายณ์ในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 131 ครับประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนี้ ถ้าเพื่อนๆครับชอบในคอนเทนต์ของเราฝากกดติดตามมวยเด็ดสังเวียนเดือดได้ในทุกแพลตฟอร์มครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ